สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูสรุปบนกันสุดท้ายท้ายสุด ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า พรุ่งนี้มันจะมาตัวไหน หมูหรือจ๋าจะรู้กัน แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลยเขียนไว้แล้ว หนึ่งถึงหกคลิป หกคลิป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคลิป จะไปตัวไหนเยอะก่อนเพื่อน สีแดงขีดนะ มาดูกันเลย หนึ่งสี่ หนึ่งหก สามสี่มีหนึ่ง มีสอง สามหกมีที่หนึ่ง ที่สอง สาม สี่ ห้า สามหกมีที่ห้า สองเจ็ดมีหนึ่ง สองเจ็ดมีหนึ่ง สองสองมีที่หนึ่ง สองสองมีที่หนึ่ง สองหกมีหนึ่ง มีสอง สองหกมีที่สอง สองหก สองสามเจ็ดมีหนึ่ง สามเจ็ด สามเจ็ดมีที่หนึ่ง สามสองมีหนึ่ง สามสอง มีที่หนึ่ง สามศูนย์ หนึ่ง สอง มีที่สอง สามหนึ่งมีหนึ่ง ห้าศูนย์มีหนึ่ง มีสอง ห้าหนึ่งมีที่หนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสี่มีหนึ่ง ห้าหกมีที่หนึ่ง ห้าหกมีที่หนึ่ง สามเก้ามีหนึ่งมีสอง สามเก้ามีสอง เก้าสองมีที่หนึ่ง เก้าสี่มีหนึ่ง ศูนย์สองมีหนึ่ง ศูนย์สี่มีที่หนึ่ง สองห้า มีที่หนึ่ง สามห้า ไปเป็นล่างเลยนี่ สามห้ามีที่หนึ่ง เก้าห้า เก้าห้า มันเต็มเอาไว้นี่แหละ มีที่หนึ่ง หนึ่งเนาะ เก้าหก ศูนย์หก เก้าหก อันดับหนึ่งนะคะ ได้สามหกตัวเดียว หนึ่งหก หนึ่งหกก็ไม่มี หนึ่งหกมีตัวเดียว หนึ่งหกอยู่ในนี้ตัวเดียวเลย หนึ่งหก เอาหลักร้อยคือหนึ่ง หลักร้อยคือหนึ่งบวกเจ็ดเนาะ หลักร้อยคือหนึ่งบวกแปด ได้เก้าสองนี่คือหลักร้อย เอาสองตัวนี้แหละ ตัวเดียวเด็ดๆสามหก ตัวเดียวมันเหงาเกินไปได้นี่ เก้าสามหก สองสามหก กันกันจะกันไว้ให้นะคะเอาที่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์หก จะมาศูนย์ห้าไหม ศูนย์ห้า สองเก้าห้า สองเก้าหก สองศูนย์หก สองศูนย์ห้าเอาไปที่เลขสองนะคะ ที่เลขสองหลักร้อย ได้มาสี่หาง สี่หาง กันไว้แต่ตัวเดียวเด็ดๆคือสามหก สองสามหก เจ็ดไป ไม่ได้เอาแต้มตัดนะ ตัวเดียวเด็ดๆเลยสามหก อันนี้กันไว้นะคะ กันไว้สองหาง ถ้าใครชอบถ้าไม่ชอบก็ ไม่ต้องเอาสามหกตัวเดียวเด็ดๆไม่เยอะไม่น้อย แต่เศรษฐีมั่งมีเศรษฐีมั่งมีนี่มันจะมาที่ ห้าเจ็ดเก้าเด่นที่เก้า มีห้าหก มีเก้าหก เก้าหกศูนย์หกไม่มี จัดไปที่เก้าหกลองเก้าหกนะคะ กันไว้กันไว้เก้าหก เก้าหก เพราะว่ามีอยู่แล้วเนาะชอบก็จัด ขัดก็เลื่อนผ่านไป ใส่ซะ เลขเต็มเต็มเต็มไปอยู่ไหน อันนี้มาที่สองหกเนาะ ได้ตัวแล้วถ้ามันเข้า <laughs> ตัวนี้แหละ ถ้ามันจะชนกับนี้มันจะมีโต๊ดด้วยนี่ แต่หลักร้อยของเราทำได้สองเนาะ สองเก้าหก ตัวนี้เก้าหกสอง จาก ปักธงชัย จากปักธงชัย ดูเต็มรวมสิ หนึ่งสองสามสี่ เต็มรวมสามตัวบน หกสองเก้า เก้า มันมีเก้าไหม เก้า หกเจ็ดแปด แปดบวกเก้าเป็นเจ็ด แต้มเจ็ดได้ แต้มเจ็ดได้ สองสามหกห้าหก แต้มหนึ่งก็มี <laughs> ได้แต้มอยู่ดิแต้มหนึ่ง แต้มหนึ่ง แต้มเจ็ด เก้าหกสาม เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด ไม่มีแต้มตัวนี้ แต่อีกสูตรนี้มีแต้มแปด แต้มส่วนที่เก้าเนาะ เก้า เก้าตัวเดียว แต้มส่วนที่เก้าตัวเดียวจะมาตัวใด เก้า เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์ แต้มศูนย์ไม่ห้าหกเจ็ดมีแต้มเจ็ด แต้มเจ็ด ห้าหกเจ็ด ตัวนี้แต้มหกไม่มี หกเจ็ดแปด ตัวนี้เขาแต้มแปดอยู่ จัดไป ตัวเดียวเด็ดเด็ด สองสามหก สองเก้าหก หกเจ็ดแปด แต้มแปด กันไว้เนาะ สองศูนย์หก เอาไปกันไว้ ตัวเดียวเด็ดๆเลย จัดไป ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ สรุปสุดท้าย เอาตัวนี้แหละ กันไว้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านแค่ไม่ลุ้นจ้าสรุปสุดท้ายท้ายสุดเลขไม่เยอะมีตัวเดียวมี สามหกตัวเดียว ได้ห้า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 คลิป ห้าคลิป ห้าคลิปมีสามหกตัวเดียว ชอบก็จัดขัดก็ผ่านจ้าแค่ไม่ลุ้น แคปไว้ลุ้นแคปไว้ลุ้น ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า